โมเมนต์น้องเกลเซอร์วิสแฟนคลับตอบคำถามแม่ชมไปไหนใจละลายไปเลย เป็นซุปตาสาวตัวน้อยที่ฮอตมากๆ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องเกลลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยาและน็อตวิศรุต รังษีสิงห์พิพัฒน์ ต้องบอกเลยค่ะว่ามีพี่ๆแฟนคลับอยู่ทุกมุมโลกจริงๆ ก่อนหน้านี้กับทริปประเทศอังกฤษ แม่ชมพ่อน็อตและพี่ชายสายฟ้าพายุแท็กทีมไปเที่ยวประเทศอังกฤษ ซึ่งระหว่างทางก็ได้เจอพี่ๆแฟนคลับเข้ามาทักทายและขอถ่ายรูปกันยกใหญ่ และน้องเกลนั้นก็ friendly สุดๆ ให้ความร่วมมือทุกช็อตของพี่ๆ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ล่าสุดน้องเกลนั้นก็ทำเอาพี่ๆแฟนคลับเนี่ยไม่ผิดหวังกับเซอร์วิสถึงหน้าร้านกลางห้างกันเลยทีเดียว โดยโมเมนต์น้องเกลนั้นรอคุณแม่ซื้อของอยู่ด้านใน และสาวน้อยนั้นก็ออกมาเดินหน้าร้าน โดยมีป้าเจี๊ยบพี่เลี้ยงของซุปตาคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง ซึ่งพี่ๆนั้นก็ได้ออกมาทักทายและขอถ่ายรูปบอกเลยค่ะว่ารัวช็อตได้ไม่เบื่อ เพราะนางแบบนั้นเต็มใจเป็นอย่างมาก และโมเมนต์ที่พี่ๆแฟนคลับถามกับน้องเกลเป็นการสนทนาที่น่ารักมาก
วันนี้คุณแม่ไม่มาเหรอ แม่ไปทำงาน แล้วน้องเกลมากับป้าเจี๊ยบสองคนเหรอคะ น้องเกล
งานนี้ก็ทำเอาพี่ๆถึงกับยิ้มกับคำตอบที่น่าเอ็นดู ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเด็กสองขวบกว่าๆพัฒนาการเนี่ยเขาดีมากๆจริงๆ พูดจาน่ารักมากๆเลยค่ะน้องเกล
เอ้ย